ตัวนี้กำลังมัดไม้ ซีเมนต์มักสตอ ลอด ลมดีขนาด
มัดไม้ก่อนเนาะ
มื้อนี้ลมห้วยห้วย
สบายดี เอฟ ซี เด้ อ สบายดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ สบายดีเด้อมื้อนี้ก็ พามาเอาสตอ ตอนนี้ก็กำลังมัดไม้อยู่เนาะ มัดไม้แหมนก่อนว่าสตอมันก็อยู่สูงแน่ ถ้าบ่มัดก็บ่ถึง
โอนต้นวัน บักสบักสูง เสียงดอกหยังคือม่วนแท้เพิ่นฮ้องเป๊ะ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 
จักนกหยัง บ่จักชื่อเพิ่น อยู่ป่าอยู่ดงก็สิมีเสียงธรรมชาติแบบนี้ มีเสียงนกเสียงหนู เสียงลมเสียงอันนี้เนาะ ธรรมดา คือว่าไม้สิอ่อนบ่โทบ่จัก นักเย็นเย็นเย็นอยู่ว่าซั่น
บ่คันลมบ่พัดบ่เป็นหยัง คันลมพัดน่ะ จะเฮ็ดให้ไม้อันนี้ สูงแรง เอ้า <laughs>
เฮ้ย
แตกว่ะ
หลุด โอ้ย
ไม้อ่อน
ไม้อ่อน
ต้องเอาไม้คือไม้เสียงไผ่หั้นนะ
ไม้ไผ่เบิดลำผมว่า
แม่น อันนี้ไม้ซอดเหรอวะ ไม้ซอดเพิ่นสิอ่อนแล้วก็เพิ่นสิเป็นฟองทางในสิเป็นรู เออถูกแล้วนั่นนะ
โอ้บ่ได้
เบิ่งบ่กี้ขึ้นเอามักสตอ <laughs> ส่งกระดำเสื้อกระดำเฮ็ดคือไม่มุมอยู่ แทบแทบสิบ่เห็นคนแหม
ไฟแห้งเนาะ
แว่นไกลดำ ใส่ชุดดำขึ้นกงไม้รถ สูงอยู่เด้โกมือสตอนี่พี่ ตอบก็แสงแดดบ่ค่อยเห็นน่ะเห็นบ่นี่ ตกอยู่ แต่สิเอาได้หลายบ่ เอามักสตอเด้อหมดเลย เพิ่นก็แม่นลงมาได้หลายเติบแล้ว นี่แต่ในตึงๆ นี่นะตัวเพิ่นแม่ลงมา ติ๊ด มีแต่โพใหญ่ๆเนาะมีแต่ในตึงๆ กกนี้สิแซ่บกว่าหมู่ อื้องาม หลายเติบแล้ว เบิ่งสิให้เบิ่ง นี่สตอประเทศลาว เบิ่งบ่กี้ขึ้น กี้ยังแม่นอยู่ ได้บ่ เออ อันนี้ตัวอยู่ไกลเจ้าเด้อเฮ้ย สุกก็มีพุ่นน่ะ ง่าตกเขาเว้านะ
ซุปเอาว่าแต่
เอาแลตัวสุกก็แซ่บ นี่ตัวเพิ่นแม่ลงมา สาม จุก
ร้อนแล้ววะ
หล่นแล้วปูน <laughs> สุกไหม ต้องเอาไม้เขี่ยเอาด้วยไหมเนี่ย ปูนไปค้างอยู่กกไม้ ดำดำ ตัวมันสุกเพิ่นก็สีดำเนาะ นี่ เพิ่นสุกสิเป็นแบบนี้ ไปได้จะเอาลงได้ เกือบถึงหูฉัน เอาบ่ได้ต้องหาเอาไม้มาเขี่ยสุกนี่ค้างอยู่กกไม้ หลอดไปข้ามไม้มาให้ดู หลายแล้วบ่แม่นพ่อเราเว้ย โอ้ยยังแม่นต่ออยู่ แม่นยากเพราะว่าเพิ่นล้ม
จะปัดตึงๆหน่อย
เออ มีแต่โพใหญ่ๆ ตึงคักเด้ เบิ่งสิแกะให้เบิ่งเม็ดเพิ่น นี่ก็สิเป็นแคมห้อง มาเบิ่งเม็ดเพิ่นตึงตึง เม็ดใหญ่ๆอื้อหือ กกนี้งามกว่าหมู่เนาะ เพราะว่าเบ็ดเพิ่นใหญ่แฮง ดู ลึงอยู่ อืมเป็นนิ่มมาหากินน้ำให้ ตัวนี้สิสุกแล้วตะกี้ แก่แห้ง บ่มีผู้มาเอาจนสิสุก
ว้า ร้อนร้อนหิวน้ำก็หิว
ได้หลายแล้วเนาะ
เบิ่งเด้อสตอข้างในกอไผ่นี่ เอฟ ซี ทุกท่านเอ้ย เออ
ได้หลายแล้วเบิ่งด้วย
ขึ้นได้เกือบลงบ่ได้ อ่า
เออ
สตอ ชุดยอดเลยมีแต่ผักใหญ่ๆ เบิ่ง
บ่กี้ขึ้นเมื่อย
อ่า ขึ้นได้เกือบลงบ่ได้ เบิ่งสิให้เบิ่งเม็ด เม็ดใหญ่ทำได นี่ เอฟ ซี ทุกท่าน เห็นบ่ แต่ว่าเม็ดตึงหรือบ่ตึง ตึงบ่นี่ เด้อฟักเดียว เท่า เท่าปูมือเลยเม็ดเพิ่น
แต่ว่าตัวนี้สิแซ่บกว่าหมู่เนาะ
ต้นนี้นะแซ่บ
เท่าที่เคย
บ่ขม
เอามา มันมันตัวนี้นะ
บ่ขมต้นนี้
แซ่บหลาย
แม่หมากเพิ่นสุก
หมากสุกหั้นหวานเนาะ
สุกหวาน เคยกินบ่ล่ะสตอสุกนะ เอฟ ซี เด้อนี่เด้อสิแกะกินให้เบิ่ง อ้าย เอาเอาเอา บ่กินหรอกทุเรียนน้ำเพิ่นน่ะกินแต่แต่สตอนี่ล่ะอืม
ยังหลายอยู่เอาบ่ได้
อืม
เพราะว่าเอาไม้แม่นเอา
อืม
อยู่ฝั่งไทยเพิ่นสิฮ้องเอาไม้สอยเนาะ
อืม
อยู่ฝั่งลาวเพิ่นสิฮ้องเอาไม้แม่น
ไม่แม่นเอา อืม
หวานเด้อโถสุก
อืม หวานแซ่บ
มันอยู่ลมก็ขึ้นกกไม้ลมวอยวอย
เหลืองาน
มื้อใหม่จะเอาใหม่
เก็บเอาเบิดเลย เมื่อผากพี่ผากน้องอยู่ เพิ่นสิมาแต่กรุงเทพ เพิ่นโทรมาเพิ่นว่า แกในสตอไว้ให้แหน่เด้อ ผมก็เลยมาหาให้เนาะ เพราะว่า
อยู่ไส
ให้พี่
ก็ว่าเอาเบิดล่ะ
ให้พี่สาวให้น้องสาว หมากหนึ่งก็เสียดายเด้
คันมันตึงคัก
เพราะว่าเพิ่นตึงดีคักขนาด เอาข้างๆ เฮ้ย
บ่โลดเพิ่นฮ้อน
ฟักหนึ่ง ฟักหนึ่งเจ้าก็ว่าจังไงเนี่ยสองสี่ หกแปดสิบ สองสิบสามเม็ด
พักเดียวก็อิ่มคนเดียวนะ
ฟักหนึ่งสิบสามใน
จำเอาขึ้นสูงๆดูติด
อันนี้
เออ
นะ
สิเมื่อแล้ว โอ้ยจะจมเอา <laughs> จะหลายแห้งเนาะ <laughs>
โอ้หนักขนาด คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อขอบคุณ หลายๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ผมนำหน่อยเด้อให้ข่อยนำหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมได้ทำคลิปต่อไปเนาะผมก็ บ่มีหยังนำเสนอคนบ้านนอกบ้านนา หาอยู่หากินไปตาม หน้าตามบ้านตามป่าจังซี่ล่ะบ่มีหยังหลาย